ป้าเราเดินวนๆไปดูหน่อย
นี่ก็อีกสถานที่หนึ่งนะ สวยงามนะครับ มีสีสันนะโบสถ์หลังคาอะไรสีฟ้าสีม่วงอะไรเงี้ยแยะหมดนะฮะ วัดเด่นสลีศรีนะ อันนี้มีพิธีกรรมช่อฟ้าเรายกช่อฟ้านะครับ นี่ก็มาทำบุญกันนะครับ ยกช่อฟ้านะครับ ดูครับ <laughs> อ่า นี่ก็เป็นวัดหนึ่งที่สวยงามมากนะครับ ที่แม่แตงเชียงใหม่นะ วัดเด่นสลีศรีนะครับ เอาแล้ว
เดินมาทางนี้ไม่ร้อน
อากาศเริ่มจะอบอุ่นแล้วนะก็ร้อนนั่นแหละนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าร่มก่อนนะ <laughs> เริ่มจะร้อนแล้วนะฮะ โอ้ ค่อนข้างสงบเงียบนะครับ สวยงามนะครับ ดูข้างหลัง นะฮะ ประตูโบสถ์ไม่ใช่หน้าต่างโบสถ์เออ โบสถ์เยอะนะโบสถ์มีหลายจุดเลย ไม่รู้โบสถ์อะไรบ้างนะ นะครับโอ้ทำไมมืดพ่อใส่แว่น <laughs> นะโอเค ไปดูด้านหน้ามีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้านในนะครับ โอ้ย
อืม
ว้าว ฮะสวยงามนะครับมีช้างน้ำนะ ลักษณะ
พ่อเรียกว่าอะไร
หน้าตาจะเป็นเหมือนช้างนะแต่ว่า
ตัวเป็นหงส์เหรอ
เป็นหงส์อ่า นะครับดูลักษณะครับ สวยงามนะครับ เป็น สิงห์ นะครับ นี่ฮะชื่อ ผมก็ พญานกหัสดี ลิงสิงห์ กุ
ทางมาจะถ่ายตรงนี้
ตระพัฒนโกวิทนะฮะ
แล้วไปยืนถ่ายตรงนี้
<laughs> ยาว
สวย
อันนี้เป็น บริวารนะครับพญานาคน้อย ข้างในนี้ก็สวยนะครับโอ้มีนกแก้วด้วยนะฮะมีไก่นะฮะ นี่
เออเดี๋ยว
อันนี้เป็นโซนของนกนะ นกแก้วไก่แก้วนะ ประดับประดาด้วย กระจก นะฮะ สวยงาม เป็นไงเป็นไงสวยไหมอ้อ ฟ้าบ นี่เป็น พญานกยูง โอ้นี่มีพญานาครอบโบสถ์เลยนะ ไฮไลท์นะครับไฮไลท์ ครับ ตอนนี้ก็ออกมาด้านนอกแล้วนะ เนื่องจากคนเยอะนะ เข้าร่มก่อน เดี๋ยวหากาแฟหาอะไรทานก่อนนะครับ มีทุกอย่างครับในนี้ ไอศครีมก็มีนะ กาแฟก็มี มืดเลย เห็นไหมเข้ามาปุ๊บมืดปั๊บ <laughs> นะ วัดสวยมากนะครับ เชียงใหม่นะครับ ใครมีโอกาสเนาะก็เข้ามานมัสการได้นะครับ เชิญชวนเป็นสถานที่ที่ถ่ายรูปสวยทีเดียว แล้วก็เป็นวัดที่ค่อนข้างที่จะงดงามนะครับของที่แม่แตงเชียงใหม่ นะตอนนี้ก็สั่งกาแฟนะครับ กาแฟมอคค่า มีร้านกาแฟน่ารักไหม <laughs> นะเดี๋ยวสักครู่เราจะเดินทางต่อนะครับ โอ้ โอเคอยู่นะครับ สวยงามนะฮะ ผ่านนี่แหละ Amazing Thailand Unseen Unseen ของเชียงใหม่เลย ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสถานที่หนึ่งก็ว่าจะไปอยู่นะครับ เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะครับ